วันนี้น้องโลกิมานะครับมาส่งการบ้านครั้งที่สองครับเจ้าของบอกว่าช่วงแรกที่ไปทำสม่ำเสมอสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ช่วงเจ้าของอ่าไม่สบายเล็กน้อยนะครับหยุดฝึกไปน้องหมาก็กลับมาซ่าเหมือนเดิมครับวันนี้เรามาพูฟกันดูครับคือพิสูจน์กันดูว่าสิ่งที่เจ้าของใส่ไป สองสาม อาทิตย์ก่อนที่จะหยุดฝึกไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน้องหมาจำได้หรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าส่วนมากน้องหมาจำได้ครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้สม่ำเสมอหรือเปล่าครับ
กัดปกติเขาจะกัด
ไม่เป็นไรถ้ากัดอ่ะถ้ากัดอยู่บ้านแสดงว่าเขาต่อต้านเฉยๆเนี่ย
ฟันเขาเจ็บเปล่าเขา
keep walking แต่จะมีพยายามเดินซ้ำเดินนำเดินแซงนิดหน่อย
ใช่จะเดินนำตลอดเลย
ใช่แล้วก็หยุดซ้ายมือไม่ล้ำหน้าเจ็ดห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโลกิเก่งมากลูกหนึ่งสองมีมีห่วงตัวนิดน้อยน่าจะไม่ชินกับการโดนจับตัวคอยเก่งมากครับโลกิธรรมดาเด็กเห่าไหม
เอา
เก่งมากคอยไม่เป็นไรเดี๋ยววัดดูเก่งมากคอยไม่
เรื่องครับ
เนี่ยเขานั่งไหวนะคอยจริงๆก็ซ้อมสม่ำเสมอถูกไม่คอยเก่งมากคอยเก่งมากคอยเก่งมากคอยไม่โลกิไม่เก่งมากลูกคอยฉลาดนะเก่งมากครับโลกิคอยคอยเก่งมากโลกิโลกิคอยโลกิครับ Good job เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหมาคุณเก่งเหลี่ยมผมว่ามันเหลี่ยมมันรู้ว่า
หาแล้ว เหลี่ยมเหลี่ยม
มันรู้ว่าถ้าปฏิเสธคุณแบบไหนอะแล้วคุณเอาเขาไม่อยู่แกล้งดูงี่เง่าอะแกล้งดูแบบไม่รู้มือเว้ยฉันโง่ฉันฉันเขาฉันไม่ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ว่าเพราะถ้าโลกิเหลี่ยมด้วยนิสัยหมายถึงว่านิสัยเขาไม่ดีจริงๆครับตอนผมถอยหลังมันจะต้องวิ่งหาคุณมันจะมีบางคลิปที่วิ่งหาเจ้าของเนี่ยหรอไอตัวนั้นเป็นตัวพูฟว่าน้องหมานิสัยเป็นยังไงแต่ถ้านิสัยเดินหาผมอะแสดงว่ามีความเคยตัวจากสิ่งแวดล้อมกับตัวเราเมื่อกี้เห่ากันเหมือนจะโกรธกันจะฆ่าเนี่ยวะ
อ่า จังหวะ อืม
เพราะนาทีน้องหมาเห็นภาพเห็นกระตาดิ้นกับหูว่าผมคุม
อืม
control เขาได้อะแต่การกัดสายมันหมายถึงว่าเขาอยากต่อต้าน
อืม
ถ้าสมมติเราเคยต่อต้านเนี่ยแล้วเราเผลอไปเอาออกสักครั้งสองครั้งหรือคุยมันว่าให้ปล่อยปล่อยอ่ะมันจะเริ่มจำทีนะว่าเวลาโดนชี้นำให้กัดสายโลกิล่อง
นึกว่าเขากัดแล้วแบบ
ลองใหม่มามา
ไปลองบ้างไหม
ต้องลองแหละครับเจ้าของ
สุนัขเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาดิ้งกับหูนะครับเจ้าของต้องสอนและแสดงตัวและชี้นำอย่างถูกจังหวะเพื่อให้น้องหมายอมรับแล้วปรับพฤติกรรมนะครับ
คุณส้มเดินกลับมาคุณนั่ง
ไม่มีทางลัดครับนอกจากลงมือทำเท่านั้น
ไป
ได้กว่าที่บ้านนะ
นั่งหมอบเลยเสร็จน้ำห้า
โอเคเก่งมาก
ถูก
ที่บ้านแย่
eye contact สวยไม่ถูกสั่งใหม่โลกิคอยขยับด้านข้าง
โอเคคอย
ขยับกลับชมอย่างสูงไม่ต้องจับแล้วก็ชมลองดู
อ่าหมุนมาแล้ว
โอเค คอย
โลกิเก่งมาก โลกิเก่งมาก
ชม
โลกิเก่งมาก
นั่งยองๆเรียกเลย
โลกิมานี่
ถึงตัวแล้วชม
มานี่
ชม
เก่งมาก